ผมอาจารย์นฤทธิ์ประจงแต่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้สารสนเทศด้านศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นสามบุรี จัดทำฐานข้อมูลจิตรกรรมฝาผนัง ที่เป็นผลงานศิลปะที่มีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีการดำเนินชีวิต คติความเชื่อ รวมถึงคุณค่าทางสุนทรียศาสตร์ ที่แสดงถึงความเจริญของคนในท้องถิ่นนะครับที่ได้เป็นอย่างดี ในการจัดทำฐานข้อมูลด้วยรูปแบบสื่อวิดีโอครั้งนี้ เป็นการนำเสนอผลงานจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถ จากงานวิจัยที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ได้ดำเนินการไปแล้ว เพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่จิตรกรรมฝาผนังให้ดำรงอยู่ หากจะต้องบูรณะภายในอนาคต และจะทำให้ประชาชนทั่วไปรู้จักกันอย่างแพร่หลายมากขึ้น ดังนั้นจิตรกรรมฝาผนังจึงเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านมา จิตรกรรมฝาผนังของไทยเป็นศิลปะที่มีความประณีตสวยงาม แสดงถึงความรู้สึกและสะท้อนวิถีชีวิต และความเป็นไทยที่มีความอ่อนโยน ละมุนละไม มีการสร้างสรรค์สืบต่อกันมาตั้งแต่อดีต จนกลายเป็นศิลปะประจำชาติ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุติรัตน์อนุกูล อดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปัจจุบันเป็นอาจารย์สาขา ศิลปกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่านะครับ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีที่อยู่ติดกับจังหวัดลพบุรีของเรานะครับ ก็คือวัดพระปรางมุนี นะครับที่อยู่ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ ประวัติของวัดพระปรางมุนีเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีในบันทึกว่าสร้างในสมัยใดนะครับ แต่ว่าจากหลักฐานที่ปรากฏนะครับ ก็คือมีสร้างอิฐโบราณ ที่เป็นอิฐเก่า ก็คาดว่าน่าจะสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ แล้วก็ ที่ชื่อว่าวัดพระปรางมุนีเพราะว่ามีองค์พระปรางสีทองที่เด่นมากนะครับ อยู่ตรงบริเวณกลางวัดนะครับ เป็นพระปรางรูปทรงฝักข้าวโพดนะครับ วัดพระปรางมุนีนะครับ ก็เป็นชื่อที่มาจากพระปราง แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่ามุนี มุนีเนี่ยแปลว่านักบวชหรือพระสงฆ์นะครับ วัดนี้นะครับได้ มีประวัตินะครับ น่าจะ สมัยอยุธยาตอนปลายแล้วก็มาบูรณะในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีวัดนี้มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับก็คือ พระอุโบสถเนี่ยเริ่มสร้าง คาดว่าน่าจะสร้างก่อนปีพ.ศ. 2460 นะครับในอดีตเนี่ยวัดนี้มีพระธุดงค์มาปักกลดนะครับแล้วก็ได้พบ พระพุทธรูปที่ปลักหักพังเหลือแต่เศียรนะครับแล้วก็มีน้ำที่ขังอยู่ในองค์เศียรนั้นแล้วก็พระธุดงค์ได้เอาน้ำตรงนั้นมาช่วยรักษาชาวบ้านในบริเวณนี้จนเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็เลยสร้างองค์ตัวองค์พระขึ้นมาเพื่อจะต่อเศียรให้สมบูรณ์แล้วเรียกว่าหลวงพ่อเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนี้เขานับถือแล้วก็มีหลวงพ่อนาคกับหลวงพ่อขาวที่ประดิษฐานอยู่คู่กันนะครับเป็นพระโบราณที่เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับส่วนพระเจดีย์ที่อยู่บริเวณ ด้านทิศ เหนือนะครับที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำอยู่ติดกับแม่น้ำลพบุรีอันนั้นเป็นเจดีย์ซากเจดีย์เก่าซึ่งชาวบ้านเนี่ยช่วยรวมกัน สร้างบูรณะขึ้นมาโดยสร้างเจดีย์แปดเหลี่ยมครอบเจดีย์องค์เดิมไว้แต่รูปทรงเจดีย์เดิมนั้นไม่ทราบรูปทรงว่ารูปทรงเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า พังทลายลงมาหมด ไม่สามารถ คาดเดารูปทรงได้ว่าเป็นรูปทรงอะไรนะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยมาสร้างเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมครอบไว้นะครับเป็นเจดีย์ลักษณะทรงของภาคเหนือที่เป็นลักษณะทรงแปดเหลี่ยมองค์เจดีย์เล็กนะครับแล้วก็ฐานเจดีย์สูงนะครับแล้วก็โบสถ์หลังนี้มาสร้างภายหลังนะครับประมาณปี 2400 กว่าๆอาจจะเสร็จสิ้นประมาณปี 2460 ซึ่งภาพวาดที่วาดอยู่ใน อุโบสถหลังนี้เสร็จแล้วเสร็จในปีประมาณพ.ศ. 2462 นะครับเพราะฉะนั้นก็คาดว่าอุโบสถหลังนี้จะ สร้างก่อนหน้านั้นอาจจะมากกว่าหน้านั้นด้วยซ้ำนะครับในพระอุโบสถหลังนี้เรา จะขออนุญาตพาเยี่ยมชมพระประธานก่อนครับที่เป็นพระประธานของโบสถ์เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในพระอุโบสถก็คืออุโบสถเนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่อประกอบศาสนกิจของพระนะครับซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ แต่ชาวบ้านเนี่ยจะเข้าได้ในวิหาร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องมีใบเสมาล้อมรอบนะครับแล้วก็ กำหนดขอบเขตแบบชัดเจน แล้วก็พระพุทธรูปที่ เอามาประดิษฐานไว้ในโบสถ์เนี่ยก็มีความสำคัญ นะครับทุกๆวัดจะต้องมีที่มาที่ไปนะครับอย่างเช่น พระประธานในพระอุโบสถหลังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือพระพุทธนิมิตพิชิตมารมหาจักรพรรดินะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าพระภูเขาทองหรือหลวงพ่อโตชัยมงคลนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัยนะครับ ข้างในเนี่ยสันนิษฐานว่าจะเป็นพระพุทธรูปสำริดนะครับแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยจะมี พระอัครสาวกขนาบซ้ายขวานั่นก็คือพระ โมคคัลลาและพระสารีบุตรนะครับประทับยืนนั่งพนมมืออยู่ด้านข้างสององค์ครับ อันนี้ก็คือความสำคัญของที่มาตั้งประดิษฐานอยู่บนฐานสูงนะครับก็เป็นฐานบัวหงายแล้วก็ ตั้งอยู่บนฐานสิงห์นะครับอันนี้ก็เป็นพุทธลักษณะของพุทธรูปที่มีความงดงาม ซึ่งหน้าตาเนี่ยจริงๆผมในสันนิษฐานว่าเขาอาจจะมีเขาของศิลปะสุโขทัยผสมกับศิลปะอู่ทองนะครับเพราะว่าหน้าตาไม่ได้เรียวแหลมแบบสุโขทัยแบบแท้ๆนะครับอันนี้ก็คือพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของวัดที่นี่ครับ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังนั้น สร้างขึ้น ในราวปีพ.ศ. 2460 นะครับแล้วก็แล้วเสร็จประมาณ 2462 โดยช่างเขียนเนี่ยเป็น ชาวลาวนะครับ จากการสัมภาษณ์พระที่อยู่ที่วัดนี้ก็ทราบว่า ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เป็นคนไทยแต่ว่า ช่างที่มาอาศัยอยู่ที่ในหมู่บ้านนี้เป็นชาวลาวแล้วก็มาวาดรูปโดยเป็นการรับจ้างวาดนะครับช่องละ10 บาทโดยเงินที่ได้ ในการสร้าง ภาพจิตรกรรมฝาผนังครั้งนี้ก็คือได้มาจากการบริจาคทั้งอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็พระสงฆ์ช่วยในการบริจาคในครั้งนี้ด้วยนะครับรับเขียนในช่องละ10 บาทนะครับ ก็ เรื่องราวจิตรกรรมฝาผนังที่น่าสนใจที่ อุโบสถแห่งนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทศชาติชาดกแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนรกภูมิซึ่งจุดมุ่งหมายของการสร้างงานจิตรกรรมฝาผนังจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการสั่งสอน ธรรมะให้กับผู้ที่อ่านไม่ออกอ่านหนังสือไม่ออกในอดีตนั้นคนไทย มีความรู้ หนังสือน้อยมากนะครับเพราะว่าไม่ได้รับการ ฝึกในการอ่านเขียนคนที่จะมีความรู้หรือไปฝึกการอ่านเขียนได้ต้องมาเรียนกับพระในวัดเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่มาทำบุญแล้วอยากจะรู้เรื่องพุทธศาสนา อ่านหนังสือไม่ออกจะทำอย่างไรก็มาดูรูปแทนการอ่านหนังสือนั่นเองนะครับก็การวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังก็คือการสอนธรรมะให้กับผู้ที่ไม่รู้หนังสือนั่นเองนะครับเป็นการถ่ายทอดธรรมะเพราะฉะนั้นการเขียนภาพนรกคือการถ่ายทอดความน่ากลัวเพื่อไม่ให้คนทำบาปแล้วก็มุ่งเน้นในการทำความดีอันนี้ก็คือการสัจธรรมในการสอนธรรมะนะครับ แล้วก็ด้านบนก็คือจะมีเป็นภาพพุทธประวัติแล้วก็ภาพทศชาติชาดกการเรียงลำดับภาพนั้นจริงๆในอดีตนั้นจะต้องดูจากภาพมุมด้านซ้ายสุดแล้วก็วนด้านขวาที่เป็นทักษิณาวัตรที่เป็นความเป็นสิริมงคลแต่ในอุโบสถหลังนี้ไม่ได้เขียนตามแนวคติที่การเรียงภาพแบบดั้งเดิม จะเป็นการเรียงภาพจากด้านขวามือของผมนะฮะที่ผมอธิบายอยู่ก็คือขวามือของพุทธรูปเป็นภาพอันดับแรกนะครับคือข้างบนเนี่ยจะเป็นภาพด้านข้างเนี่ยจะเป็นภาพทศชาติชาดกช่องละ5ด้านละ5ช่องนะครับ5ชาติด้านนี้ด้านชาติที่1ถึงชาติที่5นะครับจะไปสุดที่มุมนู้นแล้วก็ชาติที่6ถึงชาติที่10จะอยู่ด้านนี้นะครับส่วนผนังด้าน ตรงข้ามพระประธานนะครับจะเขียนเป็นภาพ เสด็จกลับจากดาวดึงส์นะครับแล้วก็ภาพที่ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพตอนที่พระองค์ ออกมหาภิเนษกรมหรือเสด็จออกบวชนะครับส่วนหลังพระประธานนั้นด้านซ้ายมือของผมจะเขียนเป็นภาพมารผจญด้านซ้ายมือของพระประธานเองจะเขียนเป็นภาพเสด็จจาก พระมาลัยเสด็จดาวดึงส์นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมภาพทีละภาพนะครับเพราะว่าแต่ละภาพจะมีความหมายแล้วก็มีนัยยะ แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ ส่วนสีที่ใช้ในภาพนะครับส่วนใหญ่จะเป็นในอดีตนั้นจะเป็นสีฝุ่นผสมน้ำนะครับผสมกับไข่ขาวผสมกาวระบายสีลงไปบนพื้นปูนที่แห้งแล้วนะครับพื้นปูนที่ เตรียมไว้สำหรับการวาดภาพนั้นค่อนข้างจะ มีรายละเอียดค่อนข้างจะมากนะครับก็คือปูนเนี่ยเมื่อฉาบไปแล้ว มันจะมีความเค็มอยู่การที่จะทำให้ปูนหายเค็มนั้นก็ต้องใช้ ใบไม้มาตำนะครับเป็นใบสะเดาใบ ขี้เหล็กนะครับตำเสร็จแล้วใช้คั้นเอาแต่น้ำมาประพรมเพื่อให้ปูนหายเค็มทิ้งไว้สักระยะหนึ่งการพิสูจน์ว่าปูนจะหายเค็มหรือไม่หายเค็มนั้นใช้ขมิ้นนะครับขมิ้นขูดลงไปบนปูนถ้าขมิ้นเป็นสีเหลืองแสดงว่าปูนหายเค็มถ้าขมิ้นเป็นสีแดงแสดงว่าปูนยังเค็มอยู่อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับส่วนภายในอุโบสถหลังนี้ได้รับการบูรณะแล้วนะครับประมาณปี 2,400 2,500 กว่าเราจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีการยก พื้น step ขึ้นไปอีก step หนึ่งประมาณ1.50 เมตรนะครับที่เราเห็นเป็นสีเหลืองที่ทาสีทองอันนี้ก็คือยกพื้นให้เพดานสูงขึ้นนะครับในอดีตเพดานโบสถ์จะมีอยู่ประมาณช่วงแค่ตรงภาพเขียนอันนี้คือการบูรณะก็คือยกหลังคาให้สูงขึ้นไปเพื่อให้ลมมันโปร่งมากขึ้นอากาศเย็นมากขึ้นนะครับแต่นี้หน้าต่างภายนอกนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างอยู่4บานแต่ว่าจริงๆเปิดได้แค่3บานนะครับด้านละ3บานซึ่งเป็นหน้าต่างหลอกอยู่1บานก็คือฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพผนังยาวซึ่งเขียนภาพ ส่วนด้านช่องระหว่างหน้าต่างก็จะมีอยู่3ช่องนะครับอันนี้ก็คือ การแบ่งภาพอันนี้ก็คืออุโบสถที่ได้รับการบูรณะครับ ก่อน ที่จะชมจิตรกรรมฝาผนังนะครับจริงๆแล้วช่างเพลงที่เขียนที่ วัดพระปรางมุนีแห่งนี้ นอกจากเขาเขียนที่วัดนี้แล้วนะครับเขายังได้ไปเขียนที่วัดค้างคาวที่ห่างจากนี้ไปประมาณสัก20 กิโลเมตรนะครับวัดธรรมิการามซึ่งอันนั้นเขียนห่างจากอุโบสถหลังนี้ประมาณ5 ปีปีนี้ อุโบสถหลังนี้วาดแล้วเสร็จประมาณปี 2462 แต่ที่วิหารนะครับที่วัดธรรมิการามนั้นเขียนเสร็จในปี 2467 นะครับก็ห่างกัน5 ปี ลักษณะการจัดภาพเขียนภาพ คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าภาพที่วิหารที่วัดธรรมิการามนั้นค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์มากกว่านี้ไม่กระเทาะหลุดล่อนไปมากกว่านี้นะครับ ขออนุญาตนำชมนะครับจาก เขาเรียกว่าบริเวณค2ค2ก็คือบริเวณรูปที่อยู่เหนือหน้าต่างนะครับ เราดูภาพจาก ช่องแรกก็คือขวามือพระประธานนะครับริมผนังด้าน ทิศเหนือนะครับ จะเป็นภาพชาติที่1นะครับก็คือเตมีใบก็คือทศชาติก็คือ10ชาติสุดท้ายของพุทธเจ้าที่ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านะครับ จะเป็นการบำเพ็ญเพียรบารมีแต่ละชาตินะครับเตมีใบนี้ก็คือการบำเพ็ญเพียรบารมีที่ พระพุทธองค์แกล้งใบ้นะครับแกล้ง ทำเป็นใบ้เนื่องจากว่าถ้า เกิดในตระกูลกษัตริย์แล้วถ้า จะต้องพูดได้เนี่ยจะต้องไปประหารชีวิตจะต้องไปทำร้ายผู้คนเพราะฉะนั้นพระองค์ก็อธิษฐานอยู่ในใจว่าจะไม่พูดตลอดชีวิตนะครับตอนนี้ เมื่อ พระบิดาเนี่ย ก็ไปปรึกษาโหรหลวงว่าทำไมลูกเกิดมาแล้วพูดไม่ได้ โหรก็ทำนายบอกว่าอันนี้จะเป็นตัวกาลากินีเพราะฉะนั้นก็ให้นำพระพุทธเจ้าไปฝังทั้งเป็นนะครับพุทธเจ้า ทหารก็ตรงมุมขวาสุดเราจะเห็นว่าทหารเนี่ยนำพระองค์ออกมาขุดนะครับด้านซ้ายมือจะเห็นว่าทหารใส่ชุดสีแดงกำลังขุดหลุมเพื่อจะฝัง พระพุทธเจ้า ที่เกิดในชาติเตมีใบเนี่ยทั้งเป็นพระพุทธองค์ก็ แสดงอภินิหารว่าพระองค์เนี่ยมีพละกำลังแข็งแรงนะไม่ได้ง่อยเปี้ยเสียขาเหมือนที่พระองค์ได้แกล้งทำอยู่ในเมืองพระองค์ก็ยกราชรถขึ้นมานะครับเพื่อให้ทหารเห็นว่าอันเนี้ยพระองค์มีกำลังที่เข้มแข็งมีแข็งแรงแล้วก็ เหล่าทหารเนี่ยก็ได้กลับไปทูลพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ พระมหากษัตริย์ เสด็จพ่อเนี่ยก็ได้เชิญเข้าเมืองไปแล้วก็ไปฉลองราชสมบัติของราชสมบัติต่อมาอย่างผาสุกนะครับอันนี้ก็คือชาติที่1ที่เตมีใบนะครับช่องที่2นะครับเป็นชาติที่2พระมหาชนกหรือหลายๆคนเคยได้อ่านมาแล้วนะครับจากพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่9ที่เอามาวาดขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ อดทนขันติบารมีก็คือความมีความมานะอดทนในการที่ พุทธเจ้าชาตินั้นเนี่ยได้เป็นพ่อค้าทางเรือไปแล้วก็เกิดสำเภาร่มนะครับแล้วก็แม้แต่ไม่เห็นมองเห็นไม่เห็นฝั่งก็ว่ายน้ำไม่ยอมหยุดนะครับเพราะฉะนั้นนางเมขลามาก็มาช่วยอุ้มพระองค์ขึ้นฝั่งนะครับอันนั้นก็เป็นความเพียรนะครับที่เป็นบารมีที่พระองค์ ในชาติที่2ที่ทำไว้นะครับอันนี้ก็คือพ่อเล็กแม่แจ๋วนะครับสร้างไว้ในพุทธศาสนาเป็นเงิน10 บาทเช่นเดียวกัน ครับมาถึงชาติที่3ครับเป็นช่องที่3เป็นเรื่องของสุวรรณสามชาดกนะครับก็จะเป็นเรื่องของตอนที่พุทธองค์เนี่ยเกิดมาแล้ว มารับใช้พ่อแม่ที่ตาบอดนะครับแล้วก็เข้าพ่อแม่เนี่ยเข้าไปบวชในป่าแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานนะตัวเองเนี่ยออกไปตักน้ำแล้วก็เจอกษัตริย์ที่มาออกมาล่าสัตว์นะครับคิดว่าเป็นกวางก็เลยยิงธนูเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เวรกรรมนะครับแล้วก็ มีความพยายามอันนี้เรียกว่าความกตัญญูรู้คุณนะครับในการดูแลพ่อแม่นะครับอันนี้ก็คือช่องที่3สุวรรณสามชาดกนะครับส่วนช่องที่4ครับเป็นเรื่องของเนมิราชชาดกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสมัยที่พระองค์เกิดเป็นมนุษย์ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำคุณงามความดีนะครับพระอินทร์บนสวรรค์ก็เลย ลงมามองเห็นนะครับแล้วก็โปรดพาพระองค์เสด็จไปเยี่ยมดูบนสวรรค์แล้วก็มาเยี่ยมชมนรกด้วยนะครับแล้วก็ จะนิมนต์ให้ไปครองเมืองอยู่บนสวรรค์แต่พระองค์ก็ไม่ยอมก็กลับมาครองเมือง ต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพระเนมิราชชาดกนะครับ ช่องที่5นะครับเป็นมโหสถชาดกก็คือเรื่องของความมีปัญญานะครับ เรื่องของเกิดในตระกูลเศรษฐีแล้วก็มีปัญญาสามารถแก้ปัญหาได้ดีนะครับนี่ก็เป็นชาติที่5นะครับ อันนี้เป็นชาติที่6นะครับภูริทัตซึ่งพระองค์ชาติก่อนนั้นได้เกิดเป็นนาคราชแล้วก็บำเพ็ญเพียรสัจจะบารมี ยอมเสียสละเลือดเนื้อนะครับแม้ว่าจะตายก็ยอมนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการบำเพ็ญเพียรบารมีนะครับที่ใช้แลกด้วยชีวิตนะครับ ส่วนชาติที่7นะครับจันทกุมารอันนี้ก็ เป็นเกิดเป็นลูกของกษัตริย์แต่ว่าได้รับ การใส่ร้ายนะครับอันนี้ก็เป็นขันติบารมีนะครับซึ่งอดทนอดกั้นไม่ตอบโต้นะครับ ชาติที่8นะครับเป็นเรื่องของนาฏชาดกนะครับก็คือบำเพ็ญอุเบกขาบารมีนะครับอันนี้ก็คือพระโพธิสัตว์เนี่ย ได้เกิดชาติเป็นท้าวมหาพรหมนะครับแล้วก็ สั่งสอน กษัตริย์ในเมืองมัทธิลานะครับในอดีตก็พระมหากษัตริย์เนี่ยบำเพ็ญเพียรตบะเป็นที่ ชื่นชอบของอาณาประชาราษฎร์แต่ต่อมาเนี่ย ได้ถูกอลัชชีพราหมณ์สอนบอกว่าไม่ต้องบำเพ็ญเพียรหรอกนะครับมาเสพสุขในกามเถอะพระองค์ก็มีแต่การชอบเต้นรำฟ้อนรำฟังเพลง ชอบการแสดงไม่ปฏิบัติธรรมเพราะนั้นพระอินทร์ก็เลยมาส่งมาสั่งสอนให้พระองค์กลับตัวกลับใจนะครับ ส่วนชาติที่9นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ วิทูลชาดกนะครับก็คือเกิดมาเป็นบัณฑิตในราชสำนักนะครับแล้วก็ เป็นผู้ถวายธรรมแก่ราชาจนเรื่องลือไปทั่วนะครับแล้วก็จนเรื่องลือไปถึงวังพญานาคนะครับพญานาคเมียพญานาคเองก็อยากจะฟังธรรมจากวิทูลบัณฑิตก็เลยบอกว่าถ้าใครสามารถนำหัวใจของวิทูลบัณฑิตมาถวายได้ก็จะให้แต่งงานกับลูกสาวเพราะนั้นยักษ์ก็รับอาสามาทำให้พาวิทูลบัณฑิตลงมานะครับโดยยักษ์เนี่ยก็พยายามจะฆ่าวิทูลบัณฑิตแต่ว่าทำไงก็ไม่ตายวิทูลบัณฑิตเองก็เทศนาสั่งสอนธรรมจนยักษ์กลับตัวกลับใจนะครับแล้วก็ลงมาเทศนาธรรมสั่งสอนเมืองพญานาคด้วยที่เราเห็นและท้ายสุดนี่ก็คือพระเวสสันดรชาดกนะครับเป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่ก่อนที่จะมาตรัสรู้นะครับก็คือพระเวสสันดรชาดกเนี่ยธาตุนี้ก็คือทานบารมีนะครับให้ทุกอย่าง ที่เห็นในรูปตรงกลางก็คือ พระองค์ทรงช้างเผือกนะครับแล้วก็มีพราหมณ์จากเมืองเมืองหนึ่งนะครับ เป็นเมืองที่แห้งแล้งมากช้างเนี่ยมี ฤทธิ์ในการที่จะบันดาลฝนให้กับตกที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมาขอช้าง ของพระองค์ไปพระองค์ก็มอบช้างให้เมื่อพระมหากษัตริย์รู้ก็ไม่พอพระทัยก็เลยขับไล่พระองค์เข้าไปอยู่ ในป่านะครับก็เลยอุ้มลูกกันหาชาลีแล้วก็พระนางมัทรีเข้าไปอยู่ในป่านะครับบวชเป็นนักพรตท้ายสุดนะครับชูชกเองเนี่ยก็มาขอลูกกันหาชาลีไปเป็นทาสรับใช้นะครับ พระนางมัทรีตรงนี้ก็คือไปหาผลไม้มา มีเทวดามากลัวว่าจะมาขัดขวาง การขอการพระราชทาน ลูกให้กับชูชกก็เลยแปลงร่างเป็นเสือกับสิงห์มาขัดขวางทางไว้นะครับท้ายสุดแล้วเนี่ยชูชกก็ไปไม่รอดนะครับเดินผ่านเมืองที่ กันหาชาลีหรือ พระเวสสันดรเคยอยู่นะครับ ตาจำหลานได้ว่านี่คือหลานของพระองค์ก็เลยเรียกชูชกเข้าเมืองแล้วก็พระราชทานของกินของใช้ชูชก กินจนท้องแตกตายนะครับท้ายสุดก็เป็นเรื่องที่ happy ending ก็คือพระมหากษัตริย์ก็คือมาเชิญพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีกลับเข้าเมืองนะครับ อันนี้ก็คือชาติสุดท้ายที่เป็นเรื่องของพระเวสสันดรชาดกครับ ฝั่งผนังด้านตรงข้ามพระประธานนะครับปกติผนังด้านนี้ใน คติความเชื่อดั้งเดิมตั้งแต่อยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นต้องเขียนเป็นภาพมารผจญนะครับแต่ว่า ผู้วาดเองเนี่ยไม่ได้เรียงภาพตามนั้นก็คืออาจจะไม่รู้ความสำคัญเพราะฉะนั้นภาพทั้งสองภาพเนี่ยจะแบ่งเป็น4ช่องนะครับก็คือเหนือบานประตู2ช่องกับระหว่างประตูบานประตูนี้อีก2ช่องด้านซ้ายมือของบานประตูเป็นภาพมหาภิเนษกรมหรือตอนที่พระพุทธเจ้าออกบวชนะครับ ภาพขวาสุดเนี่ย พระพุทธเจ้าเองเนี่ยตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเสด็จพ่อเลี้ยงดูด้วยความสบายนะครับสร้างปราสาท3ฤดู ให้ประทับแต่พระองค์ทรงเบื่อหน่ายก็ ขี่ม้าออกมานอกเมืองกับนายชนะแล้วก็ไปเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็นักบวชนะครับก็สลดสังเวชใจท้ายสุด มาทางภาพด้านซ้ายนะครับก็ ระหว่าง ตื่นนอนในคืนนั้นก็เห็นพวกข้าราชบริพารผู้หญิงนอนอย่างไม่สุภาพละเกะละกะเหมือนดังซากศพนะครับแล้วก็เห็น ลูกก็คือราหุลที่เกิดมาเนี่ยก็คือบ่วงเนาะก็ตัดสินใจจะออกบวชในคืนนั้นก็ให้นายชนะเตรียมม้ากันทกะแล้วก็เหาะนะครับ โดยมีเทพยดาเนี่ยประคองเท้าม้าทั้ง4นะครับเหาะเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง ข้ามมาถึงฝั่งแม่น้ำอโนมาแล้วก็มา ตัดพระเมาลีริมฝั่งแม่น้ำอโนมาแล้วก็ม้ากันทกะก็ขาดใจตายอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนขวามือนะครับเป็นภาพตอนที่เสด็จกลับจากดาวดึงส์เป็นภาพที่ไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์หลังจากที่พระมารดาได้คลอดพระองค์ได้7วันก็สวรรคตนะครับกลายไปเป็นเกิดไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็คิดว่าจะเอาธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นไปโปรดพระมารดาเพราะฉะนั้นก็พระองค์ก็เหาะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์3เดือนได้โปรดพระมารดาที่เป็นเทวดานะเป็นผู้ชายนะครับ แม่ ได้จุติไปเป็นเทวดาเพราะฉะนั้นก็หลังจาก3 เดือนแล้วพระองค์ก็เสด็จกลับจากสวรรค์ บันไดจะมีบันไดอยู่3บันไดนะครับบันไดทองอยู่ทางขวาบันไดเงินอยู่ทางซ้ายแล้วบันไดตรงกลางก็คือบันไดแก้วที่พระองค์ เสด็จกลับจากสวงสวรรค์แล้วก็ระหว่างเสด็จกลับจากสวงสวรรค์นะครับก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมารอใส่บาตรเราเรียกว่าตักบาตรเทโวนั่นเองนะเขาเรียกว่า วันเทโวโรหณะก็คือวันที่กลับจากเทวโลกก็คือกลับมาจากสวงสวรรค์นั่นเองภาพในจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระปรางมุนีแห่งนี้นะครับด้านซ้ายมือจะเขียนเป็นภาพมารผจญที่ปกติจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ภาพมารผจญก็คือตอนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือเสด็จประทับอยู่ใต้ต้นโพนะครับอยู่บนบัลลังก์นะครับที่ปูด้วยหญ้าคานะครับแล้วก็ พญามารเนี่ย สุวัสวตีนะครับซึ่งไม่อยากให้พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ได้เพราะว่าจะมาทำการปราบหมู่มารหมดก็ยกทัพมาเพื่อจะขัดขวางพระพุทธเจ้าไม่ให้ตรัสรู้ พระแม่ธรณีที่เป็นดินเนี่ยก็ขึ้นผุดขึ้นมาบีบแล้วก็มาบิดมวยผมเอาน้ำนั้นออกมาท่วมด้านขวามือจะเป็นพญามารแล้วก็ลูกน้องที่จมน้ำ พญามารท้ายสุดเนี่ยก็ยอมสวามิภักดิ์ที่ถือดอกบัวนะฮะที่มีอาวุธและมีดอกบัวอยู่ข้างบนก็คือเป็นภาพที่สวามิภักดิ์ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ผู้องค์ตรัสรู้ได้นะครับ ด้านขวามือนะครับเป็นภาพพระมาลัยโปรด เสด็จสวรรค์นะครับพระมาลัยนี่เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ที่ลังกาทวีปเป็นตำนานที่ว่าพระองค์มี อิทธิฤทธิ์สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้นะครับก็ มีชายยากจนคนหนึ่งถวายดอกบัวท่าน8ดอกนะครับท่านก็เคยคิดว่าจะเอาดอกบัว8ดอกเนี้ยไปถวายพระพุทธเจ้าที่อยู่ข้างบนเจดีย์จุฬามณี นะครับพระองค์ก็เลยเหาะขึ้นไปบนสวรรค์แล้วก็สนทนากับพระอินทร์ที่เป็นนั่งพนมมือองค์สีเขียวนะอันนี้ก็คือพระอินทร์นะครับระหว่างนั้นพระอินทร์บอกว่าพอดีเลย พระศรีอริยเมตไตรที่จะไปตัดที่จะมาตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าองค์ที่5ของโลกนั้นกำลังจะเสด็จมาบูชาวัดจุฬามณีคนที่อยู่ในกรอบสีแดงนั้นก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับมากับบริวารที่เป็นเหล่าเทวดาพระมาลัยก็อยู่รอสนทนากับพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรก็บอกฝากพระมาลัยว่าไปบอกชาวโลกว่าให้หมั่นทำความดีมากๆเพราะว่าพุทธศาสนาจะอยู่ได้แค่อีก 5,000 ปีเท่านั้นก็จะล่มสลายด้านล่างซ้ายนะครับอันนี้เป็นภาพหนีมาประทับอยู่ที่ในป่านะครับเพราะว่าแล้วก็ มี ช้างกับลิงเนี่ย มาถวายน้ำผึ้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในป่าเมืองสาวัตถี พระสงฆ์ไม่เชื่อฟังดื้อรั้นเพราะพระองค์ก็เบื่อหน่ายก็เลยหนีเข้ามาจำพรรษาอยู่ในป่าเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรกินก็ ช้างก็นำ รวงผึ้งมาถวายแต่ว่าพระองค์ไม่ฉันนะครับเพราะว่า ในรังผึ้งนั้นมีตัวอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นลิงก็มาเด็ดเอาตัวอ่อนของรังผึ้งออกนะครับแล้วก็ถวายให้พระพุทธเจ้าอีกทีพระพุทธเจ้าก็ทรงฉันหลังจากที่ออกพรรษาเสร็จนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็มาอัญเชิญให้ท่านกลับไปอยู่ประจำที่วัดพุทธองค์ก็ออกจากป่านะครับลิงเองเนี่ยช้างเองก็จะตามออกมาด้วยแต่ว่าพุทธองค์ห้ามไว้นะครับช้างขาดใจตายกลายไปเป็นเทวดาส่วนลิงนั้นก็ตกต้นไม้ลงมาตาย ตอไม้เสียบอกนะครับเสียชีวิตเกิดไปเป็นเทวดาเช่นเดียวกันนะครับซ้ายมือของพระประธานด้านล่างสุดอันนี้เป็นภาพอสุรินทราหูเนี่ยเป็นยักษ์ที่มีร่างกายใหญ่โตจะมาฟังธรรมพระพุทธเจ้าแต่ว่า คิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์นะครับที่มีร่างกายเล็กก็เลยไม่เชื่อฟังพุทธเจ้าหรือมีอคติพุทธเจ้าก็เลยเนรมิตร่างกายให้ใหญ่โตกว่าอสุรินทราหูนะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็พาอสุรินทราหูเนี่ยเสด็จขึ้นมาที่พรหมโลกก็จะมีเหล่าเทวดาและก็พรหมมาฟังธรรมส่วนเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราเห็นนอกจากเรื่องหลักที่เป็นเรื่องของพุทธประวัติเรื่องของทศชาติชาดกแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นเรื่องของนรกนะครับนรกก็คือนรกเนี่ยจะมีอยู่8ขุมขุมที่ลึกที่สุดก็คือนรกอเวจีนะครับมันจะมีระยะเวลาการทรมานร่างกายเนี่ยอย่างเช่นภาพนี้ที่เราเห็นนะครับภาพขวามือเนี่ยอันนี้ก็คือคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นการฆ่าช้างฆ่าเสือฆ่าวัวฆ่าไก่พวกนี้ก็จะเป็นการที่คุณจะต้องไปรับกรรมทรมานนะครับจะต้องถูกทรมานบางคนกลายเป็นเปรตนะครับอันนี้คือรูปของเปรตรูปของการทรมานต่างๆนะครับในนรกอเวจีเนี่ยมันจะมีกำแพงที่ล้อมรอบ ที่เราเห็นนี่ก็คือกำแพงนะครับนี่จะมีประตูนะฮะ อันนี้ก็คือกำแพงเหล็กที่มันด้วยฉาบด้วยความร้อนอันนี้คือประตูทางเข้าทางออกนะครับอันนี้จริงๆการวาด perspective ในอดีตมันวาดมันยังไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนประตูพับลงมานะครับจริงๆแล้วมันก็คือ ลูกกรงกำแพงสี่เหลี่ยมซึ่งเราออกไปไหนไม่ได้อันนี้ก็คือต้นตาลนะครับหอกนี่ใหญ่เท่าต้นตาล เสียบแทงเหมือนไม้ลูกชิ้นนะครับเสร็จแล้วเมื่อโดนแทงเสร็จแล้วจะมีหมานรกเนี่ย แทะกินเนื้ออันนี้ก็คือตามนรกขุมต่างๆที่เขาแสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณตกนรกไปเนี่ยมันจะมีหมาที่เป็นสัตว์นรกลงมาจิกกินนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแสดงให้เห็นนรกแต่ละขุมอันนี้เป็นกงจักรตัดร่างออกเป็นท่อนๆต้นมะม่วงที่ใบหอกมีใบเป็นหอกนะครับแล้วหล่นลงมาทิ่มแทงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือถามว่าเขียนไว้ทำไม 1วัดบางวัดเนี่ยเขียนภาพปงอสุภะก็คือมีคนตาย2เขียนภาพนรกเพื่อให้คนเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ส่วนเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นความร่วมสมัย ของงานศิลปะก็คือการแต่งกายอย่างเช่นอย่างเงี้ยภาพใกล้ๆเนี้ยเราจะเห็นว่าชุดทหารในอดีตทหารจะไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้นะแต่ถ้าเราเห็นคนแต่งตัวในอดีตก็คืออย่างเงี้ยสมมติกษัตริย์จะต้องแต่งตัวแบบนี้นะครับมีเครื่องทรง มีสนับเพลา มี โจงกระเบนแต่ทหารที่ทันสมัยก็คือทหารแบบนี้ใส่ชุดแดงนะครับอันนี้คือทหารสมัยรัชกาลที่ 5 ที่สมัยนั้นเริ่มมีการ เลียนแบบตะวันตกก็คือการแต่งกายแบบทหารแบบตะวันตกเข้ามามีหมวกใส่แต่ว่ายังไม่สวมรองเท้านะครับไม่มีรองเท้าใส่ ตอนนี้เราจะเห็นอะไรอีกได้บ้างอาคารบ้านเรือนที่มันเป็นแบบสไตล์จีนนะครับจะเห็นว่าประตูอย่างเงี้ยนะฮะประตูที่หรือ อาคารทรงแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมี เราจะเห็นอะไรได้อีกบ้างวิถีชีวิตของคนสมัยนั้นนะครับอย่างเช่น ผู้ชายจะไว้ทรงผมยังไงนะครับเขาก็ตัดทรงมหาดไทยสมัยก่อนในการตัดผมมันไม่มีปัตตาเลี่ยนเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้กะลาลูกใหญ่ๆครอบไว้ตรงหัวกลางหัวแล้วเขาจะโกนตรงข้างเนี่ยโกนออกหมดนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยพอเอากะลาออกเขาก็จะจัดเป็นแสกกลางนะครับเขาถึงเรียกว่าทรงมหาดไทยนะครับหรือจะเรียกอีกทรงนึงก็คือทรงกะลาครอบนะครับ อีกด้านหนึ่งครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า มันจะมีเรื่องของการศึกษานะครับสมัยก่อนเนี้ยมันไม่มีการเล่าเรียนนะครับรูปนี้ เป็นการสอน เรื่องของมารยาทอยู่ในรั้วในวังนะครับอันนี้ก็คือต้องไปเรียนที่ในวังเท่านั้นแล้วก็มีการกินแบบเปิบด้วยมือเปิบด้วยมือเนี่ยคือสมัยก่อนยังไม่มีช้อนนะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็ยังไม่มีช้อนนะครับมีแต่แค่คนที่ใช้อยู่ในวังเท่านั้นที่มีช้อนที่รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามานะครับ ครับ วัดพระปรางค์มุนีเป็นวัดที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่งที่มีภาพจิตรกรรม หลงเหลืออยู่ซึ่งในวัดในจังหวัดระหว่างจังหวัดลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่เพียงไม่กี่วัดเพราะฉะนั้น ถ้า นักศึกษาประชาชนผู้สนใจนะครับอยากจะมาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังให้เห็นกับตานะครับ ว่ามีความงดงามสวยงามแค่ไหนนะครับก็ขอเชิญชวนมาชมได้ที่วัดพระปรางค์มุนีนะครับตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับติดอยู่กับแม่น้ำลพบุรีเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอท่าวุ้งกับ อำเภอเมืองสิงห์บุรีครับ